9สาย44สายนี้มันต้องไปต่อ
อ๋อ พาชื่อ สวัสดีครับทุกคน สวัสดีครับผม Daddy Pan ครับผม วันนี้ที่ได้เจอผมวันนี้นะ ผมอยู่เกาหลีแล้ว อันนี้คือห้องพักผม เป็นห้องส่วนตัวเนาะ อันนี้คือห้องส่วนตัวของผม แล้วที่ผมหายไปนานอะไม่ใช่อะไร คือมาแรกๆผมก็ต้องปรับตัวเนาะ แล้วก็ ไม่มีอินเทอร์เน็ตด้วย ไม่มีเวลาลงคลิป ไม่มีเวลาอัดคลิป ตัดคลิป ไม่มีเวลา แล้วตอนนี้ผมได้ตัดสินใจเนาะ เพื่อนผมนะผมถามว่าเขาอยากเอาอินเทอร์เน็ตไหม เขาบอกว่า เขามีเน็ตมือถือแล้ว เขาเลยไม่เอา ผมก็เลยจำเป็นต้องซื้อตัวนี้ เขาเรียกว่าเน็ตไข่ เราซื้อเน็ตไข่มาเนาะ มากระจายอินเทอร์เน็ตลงโน้ตบุ๊ก ลงมือถือเรา เพื่อในการอัปโหลดคลิปวิดีโอ ให้มันแรงเนาะ เน็ตไข่ความแรงมาที่ 20 เมกเอง แต่ก็ไม่ลดเลย โอเค มาเข้าเรื่องนะครับผม วันนี้ผมจะมารีวิวโรงงานของผมมาให้ดูนะครับผม แล้วก็ห้องพัก ทุกคนคงจะติดตามคลิปผม EP 1 EP 2 EP 3 เนาะ จนมาถึงเกาหลี แล้วก็ มาถึง EP นี้ผมก็จะมารีวิวห้องพัก แล้วก็โรงงานของผมนะครับผมว่าโรงงานของผมผลิตอะไรบ้าง โรงงานของผมทำอะไร อยู่ตรงไหน แล้วห้องพักของผมเป็นยังไงนะครับผม ดูซิว่าผมจะโชคดีไหมว่า มาครั้งนี้แล้วผมจะว้าว แล้วก็ดีใจกับมันว่าผมโชคดี ว่าโรงงานนี้ดี หรือผมจะเป็นคนที่แบบอะไรวะ เจอโรงงานนี้อีกแล้วเหรอ เงินเดือนแค่นี้เหรอวะ เครียดมากเลย แล้ว มาดูครับผมว่าโรงงานที่ผมได้เป็นยังไง ห้องพักที่ผมได้เป็นยังไงนะครับผม ไปเลย เริ่มอย่างแรกเลยนะ ห้องพักก่อน ผมจะพาไปดูห้องพัก ของผมก่อนนะครับผม ดูตามคลิปได้เลยนะครับ วันนี้เดี๋ยว วันนี้ผมได้ที่พักแล้วครับ ผมพักนอก โรงงาน เป็นอพาร์ตเมนต์เนาะ อพาร์ตตึก แล้วอยู่ชั้น 8 ด้วยตอนนี้ วิวสวยมาก ข้างหลังเป็นภูเขานะดูนะ โอ้เป็นตึกสวยมากเลย สวยสวยสวย เขาบอกว่าให้ทำความสะอาดห้องเองนะ อย่างนี้ เราก็ต้องทำความสะอาดห้อง แต่พอมาถึงก็ โอ้โห ดูห้องเขาก่อน เหม็นอับมาก เหมือนกับเป็นห้องเก่าของคนงานเก่าเขาครับ ว่า อันนี้เป็นห้องน้ำ มีห้องน้ำ เดี๋ยว อันนี้ใครเอาอะไรมาวางนี่ก่อนเนี่ย ฮะ
ไม่ได้วาง
ยังไม่มีใครวางใช่ไหม
ของคนไข้เลย
คนไทยนี่ คนไทยเก่าอ่ะนี่ Head and Shoulder นี่ <laughs> คนไทยเก่านี่ ไหนมีอะไรบ้างมีตู้เสื้อผ้าให้ตู้เสื้อผ้าป่ะเนี่ย
ตู้เสื้อผ้า
ตู้เสื้อผ้าเอามีตู้เสื้อผ้าให้อ่ะอันนี้อะไร ที่ซักผ้าเหรอมีเครื่องซักผ้าไอ้มีเครื่องซักผ้าให้
ที่ซักผ้าเครื่องซักผ้าก็มี
ที่ตากผ้าให้เอาดีอยู่ดีอยู่ดีอยู่
ว้าว
ดีอยู่โอเค
โอ้เครื่องใน
ตู้อันนี้ก็
รองเท้าก็มีให้ใส่
โอ้มีเสื้อกันหนาวให้ฟรีกางเกง <laughs> ฟรีทุกอย่าง
โอ้อันนี้ออก
คนเก่าไม่ได้เอาไปนะครับอันนี้
อันนี้ออกในราคาราคาสูงจุด
คนเก่าไม่ได้เอาไปนะ ไหนมีคนเขียนอะไรไว้ไหมดูดิ มีคนเขียนว่าห้ามอยู่ให้หนีไปอย่างนี้มีไหม นะ
ลายแท่งเยอะอยู่นะ
ไหนลายแทงเยอะเหลือเกิน นี่มี สติกเกอร์โปเกมอนอันนี้อะไรฟิลเหรอ
ไม่เลยบ่
อันนี้อะไรเขียนเลขเขียนอะไรไว้เนี่ย ภาษาอะไรนี่ เหมือนภาษา
ผ้าเช็ด
เกาหลีแหละ
มีห้องรับด้วยพี่
ไหนมีห้องลับด้วยเหรอ
มาดู
อันนี้มี เหมือนจะ เป็นที่ปรับอากาศบนเนี่ย อุณหภูมิ
มีห้องรับด้วยนะ
แล้วก็มีห้องก็คือมีห้องส่วนตัวอ่ะห้องส่วนตัว อ๋อห้องส่วนตัว
ส่วนตัว ห้องรับ
ห้องส่วนตัวอะไรเนี่ยห้องส่วนตัว เรามากัน3คนก็คงต้องนอน ห้องนี้1คน
ห้องนั้นสอง
แล้วห้องนี้2คน นี่ซ้ายขวาอย่างนี้โอเค แล้วก็มีที่ล้างจาน มีตู้เย็น อือหือ สงสัยต้องทำความสะอาดอย่างหนักหน่วง อือหือ เองยังเย็นอยู่นะ ตู้เย็นยังเย็นอยู่นะฮะ
ใครพาสาวมาก็ไปนอนห้องโน้น
อันนี้เดี๋ยว ไอคนก่อนมันไม่ทำความสะอาดอะไรเลยวะ
นี่
ห้องรับ
ใครพาสาวมาก็มานอนห้องนี้
ค่าเช่า
โอเค
คืนละหมื่นวอน
โอเคครับทุกคนเดี๋ยวเราต้องมาทำความสะอาดกันก่อนเนาะ
ค่าเช่าคืนละหมื่นวอนต้องจ่าย
ค่าเช่าคืนละ 3ขวด
ทำความสะอาดก่อน โอเคทุกคนเป็นไงห้องพักผม บอกเลยว่าว้าวมาก
Wow.
เปิดห้องพักมาไม่ใช่ตู้คอนเทนเนอร์ก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับผมของผมได้เป็นอพาร์ตเมนต์นะเป็นอพาร์ตเมนต์ชั้น8เนาะแล้ว วิวสวยมากแต่พอเปิดห้องมานี่บอกเลยว่า อย่างที่หนึ่งคือประทับใจที่มันเป็นอพาร์ตเมนต์ แล้วก็มีห้องให้มีห้องน้ำให้ มีครัวให้ มีระเบียงให้มีที่ซักผ้าให้นี่คือประทับใจ แต่สิ่งที่ เป็นปัญหาที่สุดของห้องนี้คือ แมลงสาบเยอะมาก เหม็น เหม็นมาก คนที่ไม่ชอบแมลงสาบคนที่เกลียดแมลงสาบบอกเลยอยู่ห้องนี้ไม่ได้ ห้องนี้เหม็นมากเหม็นแมลงสาบมากเหมือนแบบ คนก่อนเขาอ่ะไม่ได้ทำความสะอาดห้องแล้วก็ปล่อยให้มันรกปล่อยให้แบบเศษอาหารเต็มเลยไม่กวาดพื้นไม่ทำความสะอาดโอ้ยสกปรกมากบอกเลย แต่ที่ผมในคลิปที่ผมบอกว่า เป็นคนไทยเก่าไม่ใช่ครับผม เพื่อนผมบอกว่ามันน่าจะเป็นคนเวียดนามคนเวียดนามเก่า ที่อยู่โรงงานนี่แหละ แล้วเขา น่าจะ ย้ายออกไปหรือไม่ก็ครบแท็กแล้วกลับบ้านไป เขาก็เลยทิ้งของที่ไม่จำเป็นเอาไว้ที่นี่ ในนั้นก็จะมีแบบ พวกเสื้อผ้ากระเป๋ากีตาร์มีเสื้อกันหนาว มีรองเท้า มีเวทอะไรที่มันหนักๆอ่ะเขาไม่ได้เอาไปนะครับ เขาทิ้งไว้นั่นหมดเลย แล้วเตียงที่เอาไปไม่ได้ก็คือถ้าคนที่ย้ายห้องไปห้องอื่นเขาให้เอาเตียงมาด้วยแต่นี่คือเตียงก็ยังอยู่กระเป๋าเสื้อผ้าอะไร ที่มันแบบ ที่มันหนักๆอ่ะไม่สามารถเอาไปได้แบบเปลืองพื้นที่กระเป๋าเนี่ย ก็การันตีไว้เลยว่าเขาน่าจะกลับบ้านไปละเอา อันเนี้ยคือห้องเนาะห้องพักของเราโอเคเราคิดรวมกันว่าเราจะนอนตรงไหนตรงไหนแล้วก็ควรทำความสะอาดตอนนั้นผมก็เคยทำความสะอาดเนาะเสร็จหมดแล้วทุกอย่างเสร็จหมดเลย จนใช้เวลา2วันกว่าจะทำความสะอาดเสร็จ2วันเลยนะฮะแล้ว คิดดูดิว่า เราต้องมาเจอสภาพแบบ ตอนเช้ายังเจอแมลงสาบคิดดูดิแล้วตอนกลางคืนอ่ะ อี เต็มบอกเลยว่าในครัวเต็มมากเต็มแบบ แมลงสาบเพียบเลยนะทุกคน แล้ว คิดดูว่า ผมต้อง ระแวงแค่ไหนเวลานอนแล้วแมลงสาบมันจะไต่ขึ้นหัวผมอะ นอนแบบนอนไปแล้วแบบรู้สึกได้ยินเสียงเหมือนอะไรไต่ก็สะดุ้งตื่นขึ้นมา มาส่องไฟดูไม่มันเป็นแมลงสาบจริงนะทุกคนแมลงสาบเกาหลีมันตัวเล็กนิดเดียวเองตัวเล็กตัวเล็กและเยอะมากและเหม็นมากโอ้จะ ขอโทษด้วยนะครับคนที่กลัวแมลงสาบเนาะที่เจอคลิปนี้เนาะผมก็ขอโทษด้วยนะครับเพราะมันน่ากลัวจริงผมยังกลัวเลยถ้ามันตัว2ตัวผมก็ยังพอไหวแต่นี่มันมาเป็นฝูง ห้องนั้นผมบอกได้แล้วว่าเป็นห้องแมลงสาบ จบที่ห้องแมลงสาบมาจบกัน เอาออกก่อนเอาแมลงสาบออกไปก่อน เคลียร์หัว เรามาเริ่ม รีวิวโรงงานผม อย่างแรกเลยคือผมต้องไปดูหน้าก็คือเถ้าแก่ไปรับผมเนาะแล้วไปที่โรงงานแล้วก็บอกว่าให้ไปขึ้นรถที่หน้า CU ตรงอพาร์ตเมนต์เนาะผมก็โอเค แต่ผมก็อยากรู้ว่าโรงงานของเราเป็นยังไงเนาะก่อนวันทำงาน1วันอ่ะผมนั่งรถเมล์ไปกับเพื่อน ไปดูรอบๆโรงงานของเราก่อนว่าเป็นยังไง ทำอะไรผลิตอะไร ผมก็เลยนั่งรถเมล์ไปเนาะมาดูคลิปนี้ได้เลย
<laughs> ตอนนี้เรามา สำรวจโรงงานรอบๆของเรานะครับผม อันนี้หน้าโรงงานเลยครับ ไปถึงตรงหลังนู่นเลย ครั้งนี้ได้โรงงาน พอสมควร <laughs> ขนาดกลางย่อมๆ ขนาดกลางย่อมๆครับ
ตอนนี้ยังไม่ได้เข้างานนะยังไม่รู้ว่า
ตอนนี้ยังไม่เข้างานนะครับ วันนี้มาสำรวจเฉยๆ เพราะว่า เรามาถึงวันศุกร์เขาให้ทำงานวันจันทร์เนาะ
อ่ะคลิปสิ้นสุดแค่นี้เนาะ ก็ อันนี้คือภายนอกโรงงานเนาะ อันนั้นคือวันแรกที่ผมไปหน้าโรงงาน แล้วทุกคนคิดว่าโรงงานผมมีแค่นี้ใช่ไหม ไอ้ชิม มันใหญ่กว่านั้นเยอะทุกคน คือแบบ ทุกคนคิดว่าในคลิปอะเห็นแค่ท้ายกับหน้าโรงงานนี้ใช่ไหม แต่จริงๆแล้วอะมันมีโรงงานย่อยอีก โรงงานข้างในนั่นอีก มุ้ยมันเยอะมากทุกคน มันเยอะจนแบบว่า เฮ้ยโรงงานเราได้โรงงานใหญ่เลยนะเนี่ย เพราะว่าพนักงานในนั้นน่ะ น่าจะปาไป100 กว่าคนอ่ะคิดดูดิ แล้วเขาแบ่งเป็นโรงงานย่อยๆย่อยๆเพื่อที่จะ เขาเรียกว่าไงอ่ะ การจ่ายภาษี ของโรงงานจะน้อยลงเพื่อ เหมือนกระจาย คนงานให้มันอยู่ในที่ที่แบบไม่เยอะเกินไปอย่างเงี้ยนะครับ มันจะกลายเป็นโรงงานขนาดกลางที่ขนาดกลางไม่ใช่ขนาดใหญ่นะ เป็นขนาดกลางแต่เขาย่อยลงมาเขาย่อยออกไปเนาะแล้วก็ เฮ้ย อีกอันนึงก็เป็น คลิปรีวิวเนาะว่าโรงงานเนี้ยผลิตอะไร นี่เดี๋ยวผมเปิดให้ดู เนี่ยผมเดินเข้าไปในโรงงานเลยนะ
โอ้ วันนี้มาสำรวจโรงงานวันแรกครับผม มีแต่พวกอุปกรณ์เหมือนท่อเลย ท่อที่ทำสำเร็จแล้ว แล้วก็เป็นท่อที่ยังไม่ได้แปรรูป เต็มเลย มีห้องน้ำให้พนักงาน มีโรงงาน ประมาณนี้ เดี๋ยวตอนทำงานเดี๋ยวค่อยถ่าย แล้วก็ไปถึงนู่นเลย นู่นก็ใช่ ฝั่งตรงนู้นก็ใช่ ชื่อโรงงานเดียวกันหมดเลย โอเค วันนี้ก็มีแมว2ตัวด้วย แมว2ตัว ไม่รู้ว่างานวันแรกจะเป็นยังไง เดี๋ยว น่าจะพอจะเดาๆได้อยู่ น่าจะเป็นงานเกี่ยวกับ งาน ตัดพ่นสีกลึงเชื่อม ท่อประปา ท่อน้ำ ท่อแก๊สแน่นอน พ่นสีด้วย โอเค
ตามคลิปเลยครับผม อย่างที่ผมว่าจริงๆ มันเป็นเกี่ยวกับท่อแก๊สนะครับ ท่อประปานะ ตามออเดอร์ที่สั่งมาก็คือ เขา ที่อันนี้ที่ผมทำมาประมาณเดือน ผมไม่อยู่ ตอนนี้ผมมาอยู่ได้2 เดือนละ ที่ผมมาอยู่เนี่ยก็คือพอจะสรุปแล้วว่าเขาทำท่อส่งนอกด้วย แล้วก็ในประเทศด้วย เขาจะมีหน้าที่ในการ ทำตามไซส์ขนาดที่ต้องการ แล้วก็ตัดกลึง ตับเกลียว แล้วก็ เจียเชื่อมทุกอย่างพ่นสี ก็คือสำเร็จแล้วไปประกอบในหน้างานได้เลย ก็ตามแบบที่เขาเขียนมาเนาะ แล้วก็มีวิดีโอ แล้วก็มีอีก อันนี้ เดี๋ยวนะ ก็ประมาณนี้แหละครับผม เป็นโรงงานผมผลิตประมาณนี้เนาะทุกคนเนาะ ก็เป็นงานที่พอเราเริ่มทำแล้วแรกๆอ่ะแรกๆเราปวดมือมากเพราะว่าผมมีหน้าที่มาถึงเขาให้ผมเจียเลย ใช้ที่เจียนะครับนี่ผมขึ้นภาพให้เจียพวกเนี้ยเขาเรียกเป็นท่อเนี่ย นะมีคลิปด้วยมีคลิปด้วยอ่ะดูคลิปก่อน อันนี้โรงงานนะโรงงานที่ผมทำ ใน ประมาณนี้โรงงานที่ผมทำอ่ะนี่ ก็จะต้องเจียขอบเจียมุม นะประมาณนี้แหละครับผม หน้าที่วันแรกๆอาทิตย์แรกๆผมก็ประมาณแบบเจียมุมให้ได้ 30-35 องศาก็คือห้ามเลยกว่านั้นแล้วก็ กินขอบเข้ามาแล้วก็กินในเข้าไป ให้30มิลกับข้างใน15มิล ให้เป๊ะมากเลยนะเพราะว่าเขาจะไปเชื่อมเขาจะเอาไปเชื่อมอีก แล้วก็มันเป็นงานที่แบบว่าพอมาถึงพอเราทำไปสักพักหนึ่งอ่ะมันเป็นงานที่ แรกๆเราคิดว่ามันยากนะ เพราะเราไม่เคยแบบจับเครื่องเจียลูกหมูเจียแบบนานๆขนาดนั้นอ่ะจนเราเมื่อยแขนเมื่อยมือจนแบบกำมือไม่ได้เลยนะแต่ตอนนี้คือมันปกติละมันชินแล้วแล้วมันประมาณ2อาทิตย์ผมก็เริ่มชินแล้วก็เริ่มจับมุมได้ไม่ต้องวัดละแล้วก็ตีขอบเข้ามาก็กะเอาใช้ใบเจียน่ะใบเจียกะขอบเอาว่าเอาเท่าไหร่แล้วก็ข้างในก็เป็นหัวของมันก็วัดของมันมันง่ายขึ้นแล้วมันไม่ยากเลยทุกวันนี้ผมทำงานก็คือผมทำหน้าที่เป็นคนเจียแล้วก็ระเบิดรูเพื่อไปเชื่อมเนาะระเบิดรูปาดรูแล้วก็เจียแล้วก็แพ็คก็คือแบบเป็นการมัดรวมกันเฉยๆแค่นี้งานผมมีแค่นี้แล้วเขาถามว่าเขาไปถึงนะเขาถามว่าเถ้าแก่มีหลายคนนะก็คือเขาจะมีหน้าที่ดูแลโรงงานนั้นโรงงานนั้นโรงงานนั้นแต่ ในเถ้าแก่ทุกคนอ่ะจะมีหัวหน้าใหญ่อยู่คนนึงเข้าไปก็ต้องยกมือไหว้เขาคำนับเขาเพราะว่าเถ้าแก่คนที่เอาผมไปอ่ะเขาก็คำนับคนนี้บอกว่าคนเนี้ยคือบอสใหญ่ก็คือเป็นโรงงานหลักระยะแยกมีเถ้าแก่แยกออกไปเป็นแปลว่าโรงงานผมอ่ะเป็นโรงงานที่ใหญ่มากเลยนะครับทุกคน แล้วเวลาผมไม่มีงานเนาะงานตรงโรงงานในโรงเนี้ยผมมีน้อยผมก็โดนแบบโดนส่งตัวไปอีกโรงงานหนึ่งที่งานเยอะๆอย่างเงี้ยก็ไปช่วยโรงงานนั้นก็คืออ้าวในซอยนู้นก็ยัง มีเยอะมากครับทุกคนถือว่าโรงงานนี้ใหญ่มากนะครับแล้วก็ถูกใจผมมากเลยแล้วก็เป็นงานที่แบบที่แรกผมว่ามันต้องยกเหล็กหนักมากๆเลยไม่ได้ยกเลยนะทุกคนเขามีรถโฟล์คลิฟต์มีเครนมีทุกอย่าง ให้สะดวกมากไม่ต้องใช้แรงอะไรเยอะเลยก็เป็นงานที่ ไม่คิดว่าหนักนะมันจะหนักก็ตรงที่เราเอา ดันเข้าเครื่องเฉยๆเข้าเครื่องระเบิด แล้วก็เข้าเครื่องปาดแค่นี้ แล้วก็ยกขึ้นแท่น ก็แป๊บๆก็เสร็จเป็นงานสบายครับสบายในระดับหนึ่งของคนที่รับได้นะ แต่คนที่แบบว่ารับยกหนักไม่ได้ปวดหลังเงี้ยมันก็เป็นงานหนักสำหรับเขานะครับผม ส่วนแบบ สรุปเลยนะสรุปเลยว่าโรงงานดีที่พักโอเคเพราะว่าตอนนี้น่ะทุกคนเห็นคลิปแรกใช่ไหมที่ผมให้ไปคลิปแรกที่ผมให้ไปคือคลิปที่เป็นห้องของแมลงสาบบอกเลยเหม็นมากแล้วผมทำงานไปแล้ววันแรกที่ผมไปทำงานเขาให้ไปแบบเขาถามว่าคุณพักอยู่ห้องนี้เหรอ ชั้นนี้เหรอ พวกเราก็ตกใจก็ถามทำไมก็คนของคุณเป็นคนพาเราไปเปิดห้องนี้เราไปอยู่ห้องนี้แล้วก็ซื้อที่นอนให้เขาบอกว่าตามมาก็คือไปกันหมด3คนที่มาด้วยกันนะ มาดูคลิปนี้อันนี้คือคลิปล่าสุดที่ผมถ่ายไว้นะครับทุกคน เขาเอาพวกเรา3คนกลับมาที่ห้องพักแล้ว ตามคลิปเลยครับ
สวัสดีครับผมรีวิว ที่พัก ของโรงงานผมนะ นี่เลย มีห้องเดี่ยวให้1ห้องสะอาดมาก มี เตาแก๊สซิงค์ล้าง ตู้เย็นใหม่ใหม่หมดเลย เข้ามาก็จะเป็น ห้องนอนมานี่แบบห้องนอนรวมนะ2คน นอนกัน3คนนะมีห้องแยก1แล้วก็ ระเบียง มี เครื่องซักผ้า มาดูห้องน้ำก่อนห้องน้ำสะอาดป่ะ ห้องน้ำสะอาดโอ้โหเยี่ยมไปเลย โคตรสุด โอเค ครับผมขอให้ทุกคนที่ได้มาทำงานที่เกาหลีโชคดีเหมือนผมนะครับผมบ๊ายบาย
เป็นไงเป็นไงทุกคนเป็นไง
Wow.
เขาพาพวกเรามาย้ายของเว้ย จากอีกตึกหนึ่งมาอีกตึกหนึ่งเว้ยเราก็บอก ทำไมวะ ทำไมให้เราทำความสะอาดห้องน้ำต้อง2 วัน 3 วัน แล้ววันจันทร์ไปทำงานให้เรามาย้ายของ โคตรเหนื่อย แล้วแบบ เราก็สับสนกันมากย้ายทำไมวะแต่พอมาถึงห้องเนี้ย ทุกคน เอ้า ห้องดีกว่าเดิมเว้ยมีแอร์ด้วย ทุกอย่างดีสะอาดจากที่เราแบบบ่นๆกันอยู่เงียบ เงียบในใจ กลายเป็นความเหนื่อยแทนแล้วก็ดีใจแทนว่า เอาโรงงานนี้เขาใส่ใจลูกน้องเขานะ ทำไมเอาห้องแบบ เราทีแรกเราก็บ่นทำไมเอาห้องแบบนี้มาให้รู้ว่ามันเหลือแค่ห้องนี้ แต่ไม่ใช่ เขาเอาเราไปผิดห้อง ไม่รู้ว่าเขาสื่อสารกันยังไงนะ แต่พอตอนนี้คือสรุปละ ผมได้ห้องใหม่ ทีแรกผมไปนอนรวมกับพวกเพื่อนเนาะอีก2คนก็คือผมนอน2คนแล้วก็มีคนแยกมานอนห้องนี้คนนึงแต่ไปไปมาๆยังไงไม่รู้เขาบอกว่า มันก็ห้องนี้มันเปลี่ยนมา2คนละผมเป็นคนสุดท้ายที่ย้ายไปอยู่นี่ ก็คือมีความเป็นส่วนตัวสูงมากก็คือเราสามารถไลฟ์ได้เราสามารถ อัดคลิปได้ตัดต่อคลิปได้นอนดึกได้เขาบ่นบอกผมว่าผมชอบนอนดึกก็คือประมาณเที่ยงคืนผมก็จะนอน ก็จะอัดคลิปตัดคลิปประมาณนี้แล้วก็ผมไม่สามารถที่จะมาคุยหน้ากล้องแบบนี้ได้นะครับเขาก็เลยแบบ ให้ผมมาอยู่นี่ เพราะนายนอนดึก เขาให้เหตุผลแค่นี้นะแล้วก็โอเคพอผมมาอยู่แล้วก็ ย้ายสำมะโนครัวมาในห้องนี้ก็มีแค่นี้ โอ้โหถือว่าโอเคมากห้องนี้นะ ห้องเดี่ยวนะที่ผมอยู่ในคลิปนั่นนะครับ ถือว่าโอเคมากๆตอนนี้อุณหภูมิ19องศา ตอนกลางคืนอ่ะ9องศา อากาศเริ่มหนาวแล้วนะครับตอนนี้ผมอัดคลิปในวันที่27ตุลาคมนะครับผม ก็เป็นวันที่ เริ่มหนาวแล้วในบางที่อาจจะหิมะตกแล้วแต่ได้ข่าวว่าใน เดือนหน้าหิมะจะเป็นพายุหิมะตกเลย ก็คนที่อยู่เกาหลี ก็ขอให้ดูแลสุขภาพนะครับผมแล้วก็คนที่กำลังจะเดินทางมาที่นี่ในไตรมาสที่จะถึงนี้นะครับหรือ โดนคัดเลือกแล้วก็กำลังจะบินมาเนาะเตรียมเสื้อผ้าเสื้อกันหนาวเยอะๆนะครับ ยาอย่าลืมดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับผม ขอบคุณที่รับชมรับฟังคลิปของผมถ้าชอบกดไลค์กด Subscribe สนับสนุนผมได้สนับสนุนผมด้วยนะครับผมแล้วผมจะมีคลิปดีๆมานำเสนอให้ทุกคนนะครับผม ขอบคุณมากนะครับบ๊ายบาย